การสร้างคนนี้ต้องเป็นภารกิจของรัฐที่จะต้องช่วยเหลืออย่างทั่วถึงฟรีด้วย
ครับ ก็โดยสรุปก็คือเขียนเฉพาะหลักการนะครับไม่ต้องไปลงรายละเอียดถ้าจะลงรายละเอียดไปลงในกฎหมายลูกหรือกฎหมายที่เป็นพรบที่จะมารองรับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ครับ
สวรรค์ได้กำหนดให้คนให้สิ่งมีชีวิตมาแล้วครับ สวรรค์ได้สั่งมาตอนที่สิ่งมีชีวิตมันจะเกิด เขาบอกว่าให้ช่วยกัน ให้ช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นการเจ็บไข้ได้ป่วยว่าด้วยเรื่องการสาธารณสุขจะต้องช่วยเหลือกันฟรีครับ อย่างเต็มกำลังครับ ไม่ใช่เป็นการค้าขายนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
การศึกษาก็คือการช่วยเหลือกันชนิดหนึ่งเหมือนกันเพื่อยกระดับให้คนเราคนใกล้กันเอาอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์ อาจารย์อยากนั่งข้างๆคนโง่ไหม เห็นไหม
เอ๊ะมีป่ะในนี้
สมมุติผมสมมติตัวอย่าง
สมมตินะครับ
ใช้คำหนักๆเลยก็แล้วกันนะอาจารย์อยากนั่งข้างๆคนโง่ไหมอาจารย์อยากมีลูกน้องโง่ไหมอาจารย์อยากมีลูกๆโง่ไหมอาจารย์อยากมีภรรยามีสามีโง่ไหม เห็นไหมครับแสดงว่าเราต้องการคนที่ฉลาดที่เก่งที่รู้อยู่ใกล้ตัวจริงว่านั่นก็คือหมายความว่าการศึกษาต้องทำกันช่วยกันในสังคมนี้โดยลักษณะที่ต้องทำอย่างเต็มความสามารถเต็มที่เต็มกำลังให้ความเป็นธรรมกับการศึกษาอย่างทั่วถึงทั่วด้านและต้องช่วยกันแบบฟรีทุกอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อหลักการใหญ่เป็นอย่างนี้คุณไม่ต้องเขียนแล้วว่าบังคับไม่บังคับปริญญาตรีไม่ปริญญาตรีจนกระทั่งถึงปริญญาเอกหรือไม่ไม่ต้องเขียนเพราะอะไรเพราะเป็นธรรม
อ่า
คือหมายความว่าถ้าคุณมีทรัพยากรมีงบประมาณเท่านี้คุณต้องเอาจนหมดกระเป๋าอะ
ครับ
เพื่อเป็นธรรม คุณมีเงินงบประมาณเท่ากับเท่านี้มีทรัพยากรเท่ากับเท่านี้มีเครื่องไม้เครื่องมือเท่ากับเท่านี้มีเทคโนโลยีเท่ากับเท่านี้มีระบบการสื่อสารเท่ากับเท่านี้ คุณก็ต้องเป็นธรรมและก็ทั่วถึง
ครับ
ไม่อย่างนั้นแล้วคอมพิวเตอร์กระจุกอยู่ที่เตรียมอุดมปรากฏโรงเรียนอื่นไม่มีเลยอย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าไม่เป็นธรรมและไม่ทั่วถึงอันนี้ผมเทียบเคียงนะครับเป็นการเทียบเคียงเฉยๆเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเขียนหลักทฤษฎีการใหญ่อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องไปบอกรายละเอียดว่าปริญญาตรีหรือไม่นะให้เรียนฟรีเฉพาะ ภาคบังคับให้เรียน ฟรีบานให้เรียนฟรีเฉพาะชั้นประถมมัธยมไม่ต้องเพราะอะไรเพราะเป็นธรรมทั่ว หมดกระเป๋าเอาเอาจนหมดกระเป๋ารัฐต้องสู้จนหมดกระเป๋าเพื่อสร้างคน
เอาแล้วนะครับทีนี้มาที่นัก อาจารย์สมเกียรติประเด็นเดียวกันการศึกษากับรัฐธรรมนูญ ยังไงครับ
เอ่ออยากจะยึดกลุ่ม ประเทศ หลังปี สองพันเจ็ด เนี่ยจะ เป็นเป็นสาระสำคัญที่ น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ ในช่วงท่านผมจะเรียนท่านทั้งหลายว่า ในทางการเมืองยังไม่ดีขึ้นครับใน สิบปีข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ความแตกแยกกับ เนี่ย มันทางแตกแยกมากขึ้น นับแต่นี้ไปความแตกแยกของคนไทยมันมากขึ้นแบ่งเป็นฝักฝ่ายแล้วพร้อมเผชิญหน้ากัน นะ บท การล้มละลายของ ล้านครอบครัวเนี่ย และมั่นคง นะแล้วไม่มี รัฐ มองไปที่ชนบทความแห้งแล้ง ความยากจนทุนติดลบมันเต็มไปหมด มองมาดูภาค เจริญแต่ว้าเหว ว้าเหวมลพิษล้อมถูกทำลายอย่างเยอะเพราะนั้นที่ เนี่ย หลังปี สองพันเจ็ด เนี่ย มันจะเป็นปัญหา นะ ไม่มียาขนานเอกใดที่จะมาเยียวยาภาพ การฟื้นฟู ชีวิต ใหม่รัฐธรรมนูญไม่ใช่สิ่งที่จะไปเยียวยาได้ พวกเขา คลอดรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ย ใช่ไหมเปล่าเลย ความยากจนหายไปใช่ไหมเปล่าเลย มากขึ้นหรือเท่าเดิม เปล่า ทุกด้าน เกิดอย่างนี้แล้วเนี่ย คนไทยมันจะหันกลับมาที่ที่เคยเกิดขึ้นในสมัย ในงานเขียนของ นักเคลื่อนไหวของญี่ปุ่นเนี่ยโอคามุระเนี่ย เขาเคยเขียนไว้ว่า สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ประเทศมันจะลุกขึ้นสู้กับ ชาตินิยม จะเกิดขึ้นในเมืองไทยประชาชนไทยกำลังต่อต้าน ทุนสิงคโปร์ นะวันจันทร์นี้หมอสุภผล สถานทูตที่กรุงเทพ พามวลชน โคราชไปเพราะว่าเขารู้ว่าทุนเทมาเซกทุนที่รัฐบาล เนี่ยนั่นเข้ามาแล้วก็กินพรมแดนต่างชาติไอ้พวกบรรษัทยักษ์ข้ามชาติที่มาตั้งศูนย์การ ต่างเนี่ยมันกลืนกินประเทศชาติ อะไรมันไม่ทัน มันสอนเขาให้เป็นไป โครงเนี่ย เป็นคนลากของขาย บ้า นะบ้าจริงๆเลย มันบ้ากันหมดแล้ว นิยมใหม่ชาติ กระแสหลังปี สองพันเจ็ด ท่านจำได้ไหมตอนที่ผมไป ออกบวชในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ไป ข้ารายการคนเดียวเนี่ย ไม่กลัว ทุนเทมาเซก โทรศัพท์ ชินขอบ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อย ล้านเรารู้ กินกลืนของต่างชาติเนี่ย ชาตินิยมใหม่ที่เกิดเกิดขึ้นในปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ทั่วโลก วัดกันหมดเลยล้มรัฐบาลกันหมดเลย ย้อนไปดูใกล้ๆเนี่ย โบลิเวียท่านประธานาธิบดีโมราเลส ทันทีที่ได้รับเลือกตั้ง มีข้อเดียวครับ ก๊าซและน้ำมันห้า ของชาติเราไล่ต่างชาติออกไป ประธานบินในดวงใจ หมาไทยไม่อยู่ในสมองผมเลย มันไม่มีเลือดรักชาติอยู่เลยนะมันไล่ กองทัพบอกว่ากองทัพพอท่านประธานาธิบดีโมราเลสขึ้นมาบอกว่ากองทัพสนับสนุนเป็นที่รักยิ่งของประชาชนผมน้ำตา อยู่แต่ชาติโง่ๆชาติแบบนี้ที่ประชาชนมันหนุนผู้นำของเขาเนี่ยในการ ชาติทางเศรษฐกิจกู้ชาติมันมีเหรอในมหาลัยสอนแบบนี้เหรอมีไหมไม่มี เป็นเป็นสมุนได้ โรงแรม แรกสั้นๆเลย เรื่องที่สองเรื่องการศึกษาพูดไป ตอนนี้มีคนเรียนสิบห้าล้านคนมีมหาลัยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแห่งโรงเรียนประถมอีกสี่ วิทยาลัยเกษตรอีกสี่ National Test การวัดผลระดับชาติ สี่หก สี่เจ็ด ไม่มีราย ที่เด็กไทยได้คะแนนเฉลี่ยถึงห้า ชาเลย คณิตศาสตร์ได้ยี่สิบเก้า ค่าเฉลี่ยของ ครูมีเจ็ดแสนคน ใช้เงิน สองแสนสองหมื่น ล้านต่อปี เอาครูมาประเมินกัน สามพันห้าร้อย ครู สี่ เจ็ด สาม เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คนที่ไม่ผ่านเสือ หมดเลย คุณภาพครู